ต้องเช็คทำอัดตลอดเวลาด้วยนะเดี๋ยวไม่รู้ สวย ฮะ เข้ามาทำไมตอนนี้เนี่ยแม่งเลยจังหวะผิดจัดๆเลย ว้า สิบสามวัน สิบสามวันที่ผมหายตัวไป เพราะไอ้ tower ตู้เย็นลอยได้นี่ตัวเดียว ผมว่าผมไม่ต้องอธิบายใช่ไหมวันนี้ผมจะมาดู tower อะไรงั้นก็ไปเริ่มคลิปเลยฮะ Oh my god Killer fish Killer fish from San Diego. Oh my god guys, it's a killer fish Killer fish มาเลยดีกว่าสำหรับทางด้านของตัว tower ใหม่อย่างเจ้าเฮลิเฮลิเฮลิไครโอก็ผมจำชื่อไม่ได้สักทีเว้ยฟาร์มมาสิบสามวันสมองสมองไปหมดแล้วเดี๋ยวก่อนนี้ขออนุญาตเรียกตังค์แป๊บนึง โอเคสวย สำหรับทางด้านของตัว Cryo Helo เป็นทางด้านของ tower ประเภท Staller Support นะตอนนี้ผมคิดออกแล้วก็มีราคาในความว่าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็น tower เฮลิคอปเตอร์โอ้ เฮ้ยโมเดลสวยอยู่นะดูดิ โมเดลคือแบบมันเอาเฮลิคอปเตอร์ปกติไปย้อมสีสีฟ้าแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นหนึ่งทีได้ tower ใหม่ โอเคด้วยความที่หนึ่งเลยคือมันเป็น tower ประเภทเออประเภท <laughs> โอเคด้วยความที่หนึ่งเลยมันเป็น tower ประเภท staller หรือว่าเป็น tower ประเภทแช่แข็งแล้วก็ stun แรงต่างๆเนี่ยผมจะพยายามไม่พูดถึงตัว damage แล้วก็ ดี พี เอส นะผมจะไปพูดถึงการแช่แข็งดีกว่าส่วนการแช่แข็งของเลเวลหนึ่งนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มี splash อยู่ที่หนึ่งแล้วก็สามารถโจมตีศัตรูได้สองตัวพร้อมกันอืมอืม น่าสนใจ splash หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวนะมันเยอะกว่า Cryo Blaster หรือเปล่าเดี๋ยวผมทดสอบนะผมเอา Cryo Blaster แล้ว อ่าไม่ครับผม freeze amount freeze amount ของ Cryo Blaster มันอยู่ที่ ศูนย์จุดหก แต่ว่าสำหรับ Cryo Helo เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แปลว่ามันเยอะกว่าฮะโอเค เอาไปเลยกันเรื่องแรกผม Bigger Beam ทำการเพิ่ม damage จากสองเป็นสามเพิ่มทางด้านของการแช่แข็งจาก หนึ่งจุดห้า กลายเป็น สามจุดห้า และก็ได้รับ Stealth Detection What มองเห็นตัวตัวสองเหรอ เชี่ยเอาว่ะแล้วจ่ายแล้วเมื่อกี้จ่ายแค่เท่าไหร่พันเก้าป่ะหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้าเองอ่ะ โอ้เฮ้ยโอเคโอเค tower น่าสนใจ tower น่าสนใจเพราะถ้าเกิดไม่สนใจนะสิบสามวันที่กูไม่ได้ลงคลิปสิบสามวันที่กูไม่ได้ทำเชี่ยนอกจากฟาร์ม TDX สิบสามวันที่กูเล่นแต่ Roblox ลืมทำการบ้านและกูที่กูติดรองจากคณิตและถ้าเกิด ไอ้ tower ที่นี่ไม่คุ้ม กูจะผูกคอด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยว ถือว่าต้นเกมนี่คือใช้ได้นะแต่ว่าข้อเสียในเป็นตรงที่ตอนที่ผมไปลองใช้งานมาดูก่อนที่มาดูคลิปนี้เนี่ยข้อเสียของมันเลยคือมันแพ้ฝูงซอมบี้คุณเห็นไอ้ที่มันเขียนว่า max target hit ไหมอันนั้นแหละครับผมคือข้อเสียของมันก็คือมันสามารถโจมตีซอมบี้ได้แค่สองตัวทุกๆวินาทีอ่ะได้แค่ซีละสองตัวแล้วด้วยความที่ TDX มันเน้นซอมบี้สแปมอ่ะหรือว่าซอมบี้แบบเน้นมาเยอะๆเป็นฝูงนึกว่ายุงแถวบ้านอะไรเงี้ย นั่นแหละครับคือข้อหนึ่งในข้อเสียของมันเลยที่ผมลองไปเจอเจอมาเนี่ย แล้วจริงผมเชื่อเลยว่าผมทำคลิปนี้โคตรช้าเลยเพราะว่ากูเพิ่งฟาร์มเสร็จกูฟาร์มเสร็จมาแล้ว ชีวิตกูแม่งเศร้า โอ้ใช้ได้เลยเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็เนี่ยมันเอ้ยมัน combo กับอีก Cryo Blaster ได้นะเว้ยเออ โอเคอัพเลเวลถัดไปได้ยังโอเคเลเวลถัดไปขาดอีกนิดนึงมา เอาถัดไปของเรา Speed Reduction ทำการเพิ่ม damage จากสามเป็นห้าเพิ่มการแช่แข็งจาก สามจุดห้า ไป สิบสองจุดห้า โอ้แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูโดนแช่แข็งแล้วแล้วหลุดจากการแช่แข็งจะเคลื่อนที่ช้าลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว้าวแล้วก็โมเดลเหมือนเดิมไหม ครับ โมเดลแม่งเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยเชี่ย มึงอยู่นิ่งๆนะเอ่ออยู่ตรงนี้ เฮ้ยก็เปิดกูโสเสียงไม่หา คือถ้าเป็นหนึ่งใน tower ที่ผมไม่รู้จะพูดอะไรกับมันมากที่สุดแล้วเว้ยดูดิแล้วมองมองมุมเสยแล้วแม่งมันเหมือน มันเหมือนปลาวาฬลอยได้ ใครแม่งเอาปลาวาฬมาใส่ TDX เนี่ยนี่คือข้อเสียของมันเว้ยถ้าเกิดมาสแปมซอมบี้เลือดเยอะๆแล้วแบบมันมีมัน ด้วยความที่มันตีได้แค่สองตัวมันมันตีได้แค่สองตัวต่อวิต่อทุกๆวินาทีอ่ะ แล้วแล้วกูเต้นทำไมวะเฮ้ยนุกหยุดนุกหยุด โอเคแล้วสามได้แล้วสามผม Ice Missile ราคาหนึ่งหมื่นห้าพันทำการเพิ่ม damage จากห้าเป็นแปดเพิ่มการแช่แข็งเป็น สามสิบหกจุดห้า ทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์หากโดนแช่แข็งแล้วก็เพิ่มระยะเป็น ยี่สิบสามพร้อมกับได้ทางด้านของจรวด missile Cryo Missile ยี่สิบห้า ดี พี เอช อ๋อนี่ไงนี่ไงมันยิงเป็น อาร์ พี จี อุ้ย นี่อู้เจ๋งว่ะ แต่ว่ากู กูจ่ายหมื่นห้าเพื่อ เพื่อสี่สิบบวกยี่สิบห้าเท่ากับหกสิบห้า กูจ่ายไป หมื่นห้าเพื่อ อาร์ พี จี ที่ยี่สิบห้า ดี พี เอช ว่าหมื่นห้าได้ไปขายไตดีกว่าน่าจะคุ้มกว่าเยอะ นั่นน่ะซอมบี้มาเลือดเจ็ดร้อยห้าสิบ แทบไม่มีปัญหายืนมองได้เลยยืน เอ เอฟ เค อ่ะ ยืนเต้นอ่ะยืนเต้น อาร์ บี ดอส มาแล้วกัน จุ่มปุ่มปุ่มจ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 ุ่มปุ่มปุ่มปุ่มจุ่มปุ่มจุ่มจุ่มปุ่มปุ่มจุ่มจุ่มปุ่มจุ่มปุ่มจุ่มปุ่มจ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 ุ่ม โอเคไว้ถัดไปอัพได้ยังโอเคไว้ถัดไปผมไว้ถัดไป Cryo Munition ใช่ปะ โอ้โห คอกูแตกแน่เลยวันนี้ นะครับเพิ่ม damage จากแปดสิบสามเพิ่มการแช่แข็งจาก สิบหกจุดห้า กลายเป็น หนึ่งร้อยหกจุดห้า ศัตรูโดน damage แรงขึ้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถโจมตีศัตรูได้สามตัวเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่จาก เก้าเป็นจุดสอง แล้วก็ ตัว อาร์ พี จี เนี่ยเพิ่ม ดี พี เอส จาก ยี่สิบห้า เป็น หกสิบเจ็ดนะโอ้โอเค โอ้โหแล้วก็โมเดลไม่ได้ต่างจากเดิมแล้วโมเดลแม่งเหมือนเดิมแบบเป๊ะๆเพิ่มแค่จรวดแช่แข็งมาสองอันเนี่ย เออ TDX ไม่เคยขี้เกียจแบบไม่เคยขี้เกียจจริงๆ แล้วก็เลเวลนี้นี่เลเวลนี้มันสามารถแช่แข็ง Abomination ได้เลยผมว่าผมวางไว้ตรงนี้แบบผมจะได้ทำปกเว้ย ต้องการปกฮะ นี่แล้วคุณดู ไอ้เหี้ยผมเป็นฉันตัวเมื่อกี้โคตรน่าสงสารอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณดูนะมันนั่งมีตัว เนี่ย เป็นไรวะเพื่อน เพื่อน ตอบฉัน ตอบฉันที่นายเป็นอะไรหรือเปล่า นิ่งไว้ ช่างเป็นฝูงซอมบี้ที่น่าสงสารยิ่งนัก ไม่นะสามสาว Powerpuff Girl ของฉัน Blossom Bubble และ Buttercup เดี๋ยวเอาผมว่าผมน่าจะได้ปกว่ะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอถ่ายปกรอถ่ายปกก่อน เออเอลเซอร์หุบป่าที่กูจะถ่ายปกคลิปกู อุ้ยมึงจะขึ้น skip มาทำเชี่ยอะไร สวยมาก สวยมากเซ็กซี่มากลูก อย่างนั้นแหละครับผมแอคท่านะครับ ชูสองนิ้วครับชูสองนิ้วครับโอ้สวยมากครับผมสวยครับโอ้ โอเคมาเดี๋ยวผมอ่าน wave สุดท้ายเลยเพราะว่า wave สุดท้ายมันได้สี่หมื่นพอดีครับ wave สุดท้ายนะผม เอ็ม วัน Ice Ice Mine เราเพิ่ม damage จาก สิบสาม เป็น ยี่สิบ เพิ่มการแช่แข็งเป็น สี่ร้อยหกสิบแปด ศัตรูโดน damage ได้ขึ้นจาก ยี่สิบ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถ โจมตีโอเคผมจำ stat เมื่อกี้ได้ไหมสามารถโจมตีทะลุศัตรูที่โดนที่มี Ice Resistance ได้ แล้วก็สามารถแช่แข็งบอสได้แล้วผมเห็นเมื่อกี้นะโอ้เดี๋ยวนะมันแช่แข็งบอสได้แล้ว คือก่อนที่โดนแช่แข็งยัง มึงยังมีหน้าแบบกระทืบเท้านะเพื่อน เรียบร้อย โอ้ ฮาจริงอันนี้ วิแต่โหดมาก โคตรโหดโคตรอันตรายดูดิ โอ้โหกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งเลย เอ่อเป็นไงบ้างครับผมคุณเลด็อกเตอร์ช่วงนี้สบายดีป่ะครับผมฉลองคริสต์มาสเป็นไงบ้างครับ อ๋อฉลองคริสต์มาสเย็นมากเลยครับผมว่าโอเคครับเข้าใจมากครับเข้าใจเข้าใจ